เก้า วิธีดูแลลูกน้อยให้ห่างไกลจาก Covid-19 สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังลูกน้อยนะคะ จาก Covid-19 นั่นเอง การติดเชื้อ Covid-19 นะคะ มีระยะการฟักตัวถึง สองถึงสิบสี่ วัน หรือบางรายอาจถึง หนึ่ง เดือนนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อบางท่านนะคะ ไม่แสดงอาการใดๆ แต่สามารถแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้นะคะสำหรับเด็กนะคะ ถือว่ามีความโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามีการติดเชื้อหนึ่งแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมด ทั้งนี้เด็กส่วนหนึ่งอาจติดเชื้อนะคะ โดยไม่มีอาการ และบางส่วนอาจมีอาการเหมือนไข้หวัด มีอาการไอ จาม เจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก หอบเหนื่อย แต่มักจะหายเองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ เอาละค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ได้ทราบกันแล้วเนาะว่าการแพร่เชื้อของโรคโควิดเป็นยังไง วันนี้เราไปติดตามกันเลยว่ามีวิธีป้องกันยังไงบ้าง เก้า วิธีดูแลลูกน้อยให้ห่างไกลจาก Covid-19 หนึ่ง คอยสำรวจสุขภาพลูกอยู่เสมอ สอง สอนลูกล้างมือให้ถูกวิธี สาม หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า สี่ เวลาไอหรือจามให้ใช้ทิชชู่รอง ห้า หลีกเลี่ยงการใช้ภาชนะร่วมกับใคร หก หลีกเลี่ยงการพาเด็กๆไปสถานที่ชุมชนและมีคนเยอะ เจ็ด สวมหน้ากากอนามัย แปด ยกเลิกทริปต่างๆในช่วงซัมเมอร์ไปก่อน เก้า หากิจกรรมให้ลูกทำในช่วงอยู่บ้าน เป็นไงคะคุณพ่อคุณแม่ เก้า วิธีที่วันนี้แม่จ๋านำมาฝากทุกคนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับวันนี้แม่จ๋าลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้แม่จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ